เอาโซดาก่อน เฮ้ยน้องคน ตกใจหมด โอ้โห เห็นละ ผมโดนยิงอยู่ ผมโดนยิงจากข้างหลังด้วยว่ะ แย่แล้วเราอยู่กลาง เนี่ยผมโดนยิงจากข้างหลังด้วย เหมือนสองกลุ่มมันยิง ต้องดีเจหนแย่เลย คือเราหนีไอ้คนนั้นมาแต่มันมาเจอข้างหน้ามันพอปะทะปุ๊บเขาก็รู้ว่าเรา อยู่ตรงกลางพอดี โอ้น้องโหนใยมาอ้อมมาข้างหลัง เฮ้ยโอ้โห <laughs> ตำแหน่งวงบีบนะ อีก6 วินาทีวงจะบีบนะครับ ระวังด้วยพอน้องอยู่ใกล้วงมันบีบแรง Spidy ไปเลย วิฮี โอ้โหตรงนั้นก็มีคน <laughs> รู้ มันไม่ขึ้นเลยดิ โอ้โหมันอยู่บนยอดนั่นเลยวะ ไม่มีใครอยู่นี่ แต่น้องอยู่กลางวงเลยอ่ะ เขาจะต้องขยับเคลื่อนเข้ามาหาน้อง นั่นไงมันค่อยๆขยับมาแล้ว โอ้โหย <laughs> เหลือ6คนน่ะ เหลือ6คนกับ4ทีมครับ โอ้โหนั่นไงเขาสร้างไม้มาครับ ข้างบนโน้น สะพานไม้ ให้เขารู้ได้ไงว่าน้องอยู่ตรงนี้วะ โอ้โห ไม่น่ารอด <laughs> ลำบากแล้วน้องเอ้ย ต้อง SMG แล้วครับ ระยะประชิดต้อง SMG ครับ5คน เฮ้ยน้องมันขึ้นมาแล้ว อ๋อ อ๋อ น้องหาที่พ่นสเปรย์ตัวเองก่อนก็ได้ น้อง วู้ฮู้ วงบีบแล้ววงบีบแล้วไอ้วงมันเคลื่อนด้วยนะ ระวังวงเคลื่อนที่ครับวงเคลื่อนที่ มันเป็นวงสุดท้ายแล้ว เอ้า TJ ต้องสร้างไปเรื่อยครับ โอ้ยยากครับ ไม้น้องจะหมดแล้ว <laughs> ขยับตามเขาก็ได้เขาก็ต้องสร้างอยู่แล้ว ขยับไปสเปรย์ตัวเองไปด้วยดิในจังหวะที่ยิงไม่ได้อะ เพราะถ้าออกนอกวงจะเสียเลือดครับ อ้าววงหยุดแล้วครับ เอาแล้ว โอ้ยเฮ้ย เขาโดนวงเขาโดนวงยิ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 ง น้องอย่ายืนนอกวงน้องวงมันบีบแรงครับ ตายเขาตายนอกวงครับเหลือ2คน น้อง TJ สไปเดอร์แมน มีสไปเดอร์แมน ชักใยชักใยแล้วก็ล่อนลงไปครับ แล้วสเปรย์ตัวเองหน่อย นั่นไงยิงเลย โอ้โหแชมป์ TJ ทำได้ไงวะ โคตรหล่อเลย TJ โคตรหล่อเลยตอนนี้ โอเคโชคดีน้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม
<laughs>